สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องรถครอบครัว No หนึ่งวันนี้นะคะอยู่กับเอมมี่เพชรยนต์นะคะยืนอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมินบุรีกรุงเทพมหานครค่ะ วันนี้อัปเดตรถครอบครัวเข้าใหม่นะคันด้านหน้านี้เลยนะ เป็น Toyota Fortuner สองจุดห้า วี นะคะปี สองพันสิบสี่จุดสิบห้า สีขาวนะคะเลขไมล์ใช้งานไปเพียง แปดหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะคะกับราคาตั้งขาย หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ได้รถสีขาวนะคะแต่งออฟโรดเท่ๆเลยนะในราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้นะสวยงามมากๆ ไมล์หลักหมื่นรถบ้านมือเดียว นะคะเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย นะคะขับสองนะตัวนี้โฉมหน้าแชมป์นะคะปี หนึ่งสี่จุดหนึ่งห้า ภายในดำค่ะสำหรับใครสนใจนะคะติดต่อได้เลยนะที่เบอร์ด้านล่างใต้คลิปนะคะคันนี้จัดไปในได้เต็มฟรีดาวน์ดอกเบี้ยพิเศษเลยนะคะเริ่มต้นที่ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะสำหรับใครสนใจนะติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะตัวไฟหน้านะคะเป็นไฟหน้าลูกแก้วโปรเจคเตอร์ค่ะ นะคะตัวกระจังหน้าโครเมียมนะคะ ป้ายทะเบียนสี่กไก่ขอไข่หนึ่งสี่เจ็ดสี่กรุงเทพมหานครได้ป้ายนี้ใช้งานกันเลยนะ สำหรับคันนี้นะคะติดตั้งไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยค่ะ นะคะ ชุดแต่งสวยงามรอบคันนะคะพร้อมล้อแม็กนะ นะล้อแม็กเท่ๆเลยออฟโรดนะคะสไตล์แบบสี่คูณสี่ นะสวยงามมากๆค่ะตัวนี้นะคะ ค่อนข้างคุ้มเลยนะ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทได้รถสเปคนี้นะคะในราคานี้นะราคาเนี่ยเท่ากับอีโคคาร์มือหนึ่งนะแต่ว่าได้รถครอบครัวขนาดใหญ่เจ็ดที่นั่งเลยนะสำหรับใครสนใจรีบเลยนะคะจัดไฟแนนซ์เต็มฟรีดาวน์นะดอกเบี้ยถูกๆนะตัวกระจกมองข้างนะคะสีเดียวกับทางตัวรถเลยสีขาวนะคะมีไฟเลี้ยว ติดฟิล์มให้เรียบร้อยนะคะฟิล์มประมาณแปดสิบรอบคันข้างๆมืดมากๆนะ private สุดๆค่ะ ด้านในนะคะด้านในสีดำนะด้านในของตัวปีหนึ่งสี่นะคะปีหนึ่งสี่จะเป็นตัวพิเศษนะด้านในสีดำทั้งหมดค่ะนะสีดำดูแลรักษาง่ายมากๆนะคะดูดูเข้มนะคะเหมาะมากๆเลยกับรถ Fortuner ค่ะภายในดำนะเบาะ ปรับไฟฟ้านะคะ คันนี้เป็นตัวเกียร์ออโต้ขั้นบันไดนะคะ แอร์ออโต้นะคะแล้วก็หน้าจอ เดิมจากศูนย์โรงงานนะคะมี navigator ระบบนำทางแม่นยำค่ะ นี่เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์นะคะ นี่ ไมล์แปดหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดกิโลค่ะไมล์เดิมไมล์แท้ไม่กอไม่กลับนะคะสภาพสวยงาม นะคันนี้ กระจกมองข้างครับปรับเก็บไฟฟ้านะคะ ตู้ฝั่งคนขับค่ะกระจกทั้งสี่บานปรับไฟฟ้านะคะกระจกคนขับหนึ่งบานปรับออโต้นะคะมีลายไม้สวยงามนะภายในดำบอกเลยว่าสวยมากๆดุเข้มสุดๆเลยสำหรับตัวนี้นะคะ นี่ สำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังของรุ่น Fortuner นะคะเบาะก็จะพับได้นะเก็บของได้ค่อนข้างเยอะนะคะสภาพสเปค ดีนะออปชันให้มาค่อนข้างดีเลยสำหรับรุ่นนี้ นะคะปี หนึ่งสี่จุดหนึ่งห้า มีแอร์หลังให้นะคะไม่ต้องกลัวร้อนเลย นี่ค่ะเบาะ มีที่วางแขนที่พักแขนให้นะคะ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะได้ Toyota Fortuner นะคะ สองจุดห้า วี นะคะขับสองปี หนึ่งสี่จุดหนึ่งห้า สีขาวแต่งออฟโรดเท่ๆอย่างนี้เลยนะคะในราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะจัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์นะคะผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อเดือนนะคันนี้ได้รถสวยๆนะผ่อน หนึ่งหมื่นสองพัน นะคะ Toyota Fortuner นะคะสเปคตัว V นี่เลยนะสวยๆเดิมๆโรงงานทั้งคันนะคะคุณลูกค้าหาไมล์ แปดหมื่นห้าพัน กิโลลูกค้าสามารถเอาเลขตัวรถตรวจสอบศูนย์โตโยต้าได้เลยนะคะทั่วประเทศค่ะ นะคะ น็อตเดิมๆโรงงานนะคะน็อตเดิมๆโรงงานนะไม่เคยขยับเลยนะน็อตไม่ขยับสภาพสวยๆอย่างนี้นะคะ พวกอุปกรณ์นะแม่แรงถุงเครื่องมือติดตั้งให้ครบมีหมดค่ะ สภาพสวยงามนะสำหรับรุ่นนี้ รถเข้าใหม่นะคะรอปรับสภาพนะนี่คือสภาพรถเข้าใหม่รอเก็บงานรอปรับสภาพนะคะสำหรับใครสนใจรุ่นนี้นะคะเรามีสต็อกมากมายหลายคันเลยว่าจะเป็นเดิมๆโรงงาน ที อาร์ ดี เราก็มีมานะคะ นะคันนี้รีวิวไปแล้วนะเอารีวิวคันนี้ก่อนเข้าใหม่เพิ่งเข้ามาเมื่อสักครู่นี้นะคะ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเครื่องยนต์ดีเซล นะคะ นี่ค่ะ แต่งออฟโรดเท่ๆอย่างนี้เลยนะคะ ใครชอบนะ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นจัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาท ภายในดูดีมากๆนะคะสำหรับรุ่นนี้ คันนี้ภายในสวยนะบอกเลยรถบ้านมือเดียวนะไมล์แปดหมื่นโลราคาก็ค่อนข้างถูกมากๆ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะได้รถครอบครัวในราคาอีโคคาร์นะคะสำหรับรุ่นนี้นะจัดไฟแนนซ์เต็มฟรีดาวน์นะออกรถศูนย์บาทได้เลยลูกค้าต่างจังหวัดออกรถได้เลยทุกจังหวัดค่ะ นะคะ สีสวยนะคะสีขาวนะสีเดิมๆไม่มีการทำสีมาเลยนะสภาพสวยงามมากๆเดี๋ยวพาชมห้องเครื่องกันต่อเลยดีกว่าค่ะ สำหรับคันนี้นะเครื่องยนต์นะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า นะคะเครื่องยนต์ สองจุดห้า วี ขับสองนะ รถ Fortuner นะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า ดี โฟร์ ดี เครื่องยนต์สภาพสวยงามนะไม่ดังไม่เยอะไม่แบบ ไม่มีเสียงออแอดค่ะไม่หลวมอ่ะนี่เลยแน่นๆเลยเครื่องยนต์แน่นๆนะคะเดิมๆโรงงานนะแต้มสีโรงงานครบทุกจุดสภาพสวยสมบูรณ์มากๆนะคะตัวคานหน้าคานเดิมสวยๆอย่างนี้เลยค่ะพวกรอยเม็ดอาร์คนะคะรอยเม็ดอาร์ครอยซีลโรงงานนะรอยน็อตตาปั๊มนะคะต่างๆที่ออกศูนย์เนี่ยวันนี้ก็มีทุกจุดนะลูกค้าสามารถตรวจสอบได้เลยนะรถของเราค่อนข้างคัดเกรดเข้ามาค่ะนะคะน็อตฝากระโปรงนี่น็อตฝากระโปรงเดิมๆเลยนะไม่เคยขยับสภาพสวยงามกิ๊บๆเลย นะคะ Toyota Fortuner นะเครื่องยนต์ สองจุดห้า สำหรับใครนะคะไม่ชอบเครื่องยนต์ สามพัน อยากได้ สองจุดห้า นะคะวันนี้มีเข้ามาแล้วนะแต่งสวยๆเลยเพจเดิมๆยังอยู่นะคะตรวจสอบได้เลยตรงทุกเลขสติ๊กเกอร์ตามอกนะคะ แบตเตอรี่ลูกใหม่นะคะของเหลวต่างๆดูแลให้หมดค่ะ นะคะนี่สวยๆอย่างนี้เลยนะคะตัว แผ่นความร้อนนะคะเดิมๆโรงงานสภาพสวยนะไม่หลุดไม่ขึ้นราสติ๊กเกอร์จากโรงงานค่ะพวกรอยเม็ดอาร์คนะคะรอยซีลเดิมๆจากศูนย์อย่างนี้เลยนะคะ รถของเรานะเรากล้าการันตีเลยนะคัดเกรดเข้ามาทุกคันนะคะเราคัดเกรดเข้ามาทุกคันเลยนะคะไม่มีประวัติ มาอย่างแน่นอนนี่ฝากระโปรงนะคะตาปั๊มโตโยต้านะคะไม่เคยมีประวัติมาอย่างแน่นอนนะคะสำหรับรถทุกคันของเราตรวจสอบที่มาที่ไปได้หมดเลยนะคะ รุ่นนี้นะ สำหรับใครนะฮะชมคลิปวิดีโอนี้นะสนใจ Toyota Fortuner นะฮะ สองจุดห้า วี ขับสองนะคะปี สองพันสิบสี่จุดสิบห้า ตัวนี้นะภายในสีดำนะสวยๆดุๆเลยแต่งออฟโรดเท่ๆคันนี้เรียกไมล์ แปดหมื่นห้าพัน กิโลนะฮะกับราคาตั้งขาย หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทสนใจติดต่อได้เลยนะฮะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก นะฮะเบอร์เอมมี่ add ไลน์ก็ได้นะฮะหรืออยากมาโชว์ด้วยตัวเองนะฮะมาได้เลยนะที่มินบุรีนะฮะเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งกรุงเทพมหานครค่ะเปิดทำการทุกวันไม่มีวันหยุด เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นมาได้เลยทุกวันมาแล้วติดต่อเซลล์เอมมี่ได้เลยนะคะ บอกกันเลยนะรถทุกคันของเรานะคะสามารถจัดยอดเต็มฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้ทุกคันค่ะต่างจังหวัดออกรถได้เลยทุกจังหวัดนะคะ โอเคก่อนจากกันวันนี้นะฝากลูกค้านะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะกด subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ